ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมิถุน นะครับดวงในเดือนกันยายนจะโดดเด่นเรื่องใดผมพยากรณ์ทั้ง12ลัคนาราศีให้ไปตั้งพักหนึ่งแล้วของเดือนกันยายน และผมเชื่อว่าFC หลายท่านก็ได้เข้าไปรับชมรับฟังแล้วแต่วันนี้เราจะมาสรุปว่าดวงในเดือนกันยายนเฮ้ยแต่ละลัคนามันโดดเด่นเรื่องใดจะได้โฟกัสถูกนะ ลัคนาราศีมิถุนถ้าดูตามรอบวงโคจรของดวงดาวแล้วถามว่าโดดเด่นเรื่องใดดาวพุธนะครับยังทำหน้าที่เป็นเกษตราธิบดี นะครับอยู่ในเรือนพันธุนะแล้วก็เล็งไปยังเรือนการงาน นะครับชาวมิถุนนะแล้วก็ดาวศุกร์นะครับขยับไปอยู่ในเรือนเกษตราธิบดีของตัวเองน่าจะประมาณวันที่8มั้ง8กันยายนน่ะดาวศุกร์เข้าเรือนเกษตร ฉะนั้นถ้าดูตามนี้แล้วนะครับ สิ่งที่โดดเด่นของชาวลัคนาราศีมิถุน นะสิ่งที่โดดเด่นของชาวลัคนาราศีมิถุน ในเดือนกันยายนนั้นแน่นอนนะครับดาวพุธเล็งไปยังเดือนการงานการงานจะต้องโดดเด่นแล้วจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขมากกว่าเดือน2เดือนก่อนที่ผ่านมา เพราะดาวศุกร์เองไปตีโกนร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีมิถุน จึงเป็นเหตุผลทางแอสโทรโลจีหรือโหราศาสตร์ฉบับซินแสหมิงนะครับของแบงก์เมืองไทยว่า เดือนกันยายนถ้าถามว่าชาวมิถุนนั้นโดดเด่นเรื่องใด โดดเด่นเรื่องงานครับแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับในภายในครอบครัวของคุณ ถ้ามี plan จะซื้อรถใหม่นะ จะซ่อมแซมบ้านหรือซื้อรถใหม่หรือใครจะไปจองบ้านจองที่ดิน ไปจองคอนโดหรืออะไรก็ตามผมว่าเป็นช่วงโอกาสดีโอกาสทองของชาวลัคนาราศีมิถุน ผมคงสรุปให้ได้แบบนี้นะครับกับเรื่องราวที่ผมมองแล้วมันโดดเด่น ก็ถ้าเกิดสรุปตามนี้ก็น่าจะเป็นโดดเด่นเรื่องของที่ดิน เรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องยวดยานพาหนะแล้วก็เรื่องของงานนะครับถ้ามันโดดเด่นอย่างนี้แสดงว่าคุณต้องมีตังค์ไม่งั้นคุณจะไปจองคอนโดใครก็ให้คุณไปจองเล่า ถูกไหมล่ะ ดาวเข้าเรือนพันธุเป็นทั้งเกษตรทั้งมหาอุด ไปร่วมกับดาวอาทิตย์อย่างเงี้ย มันไปได้ในแบบที่เราไม่ได้คาดหมายเลย นะครับนี่แหละครับเรื่องราวโดดเด่นของชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับในเดือนกันยายนเดือนที่ดาวขยับหลายดวงมากไม่ว่าจะเป็นดาวเกต นะครับวันที่3กรกฎาคมดาวอังคารวันที่6ดาวศุกร์วันที่8แล้วก็ไปปลายเดือนก็ดาวพฤหัสอีกมาเงยแล้วก็กลางๆเดือนก็ดาวอาทิตย์มันย้ายอยู่แล้ว นะย้ายตั้ง5ดวงอ่ะ นะ ไอ้ดาวจันทร์ไม่ต้องพูดถึงหรอกมันย้ายทุก2วันครึ่งฉะนั้นมันโดดเด่นในลักษณะนี้นั่นก็แปลว่า นะครับนั่นก็แปลว่าชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับกับสิ่งที่ผมได้บอกไว้ให้มาเพิ่มเติมเสริมพิเศษให้นะครับดวงของเดือนกันยายนพยากรณ์ไปให้หมดตั้งนานแล้วอันนี้มาเสริมพิเศษให้กับสิ่งที่โดดเด่นนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี